สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งกระเป๋าแกร็บสำหรับรถของผมนะครับ R15 All New อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับ เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงที่เขาไว้ ใส่อาหารขายตามตลาดนั้นนะครับ มันตกอันละประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ หลังจากนั้น คุณก็ เอาสายรัด มายึดให้มันเป็น ขนานกลางแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาวิ่งกระเป๋ามันจะได้ balance กันนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาจุดที่เป็นแบบนี้นะครับ เอาสายรัดรัดให้แน่น ๆ เลยนะครับ มันจะช่วยพยุงกระเป๋า นะครับผม นี่มันจะออกมาทรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ